สวัสดีครับช่างเมย์ไฮโลครับผม วันนี้มีลูกใสแบบที่ไม่มีเหล็กนะครับลูกแต่เป็นลูกใสนิ่มนะครับ เม็ดก็สวยๆเหมือนกันเลยครับเห็นไหมตัวนี้นะ ลูกนิ่มนะครับเห็นไหม แต่สวยสวยมากเลยครับเนี่ยผมให้ดูเลยตัวนี้เป็นลูกแข็งลูกประกอบเห็นไหม เห็นไหมครับตัวนี้เป็นลูกประกอบเดี๋ยวผมให้ดู นะครับ ตาตื้นๆเห็นไหมครับ ตาตื้นวัดดวงเลยนะครับ ตื้นทุกหน้านะครับเพราะหนึ่งไม่มีเหล็กตัวนี้ไม่มีเหล็กผมจะเอามาเล่นกับจานเข็มรีโมทครับวันนี้ นะครับ นะครับเดี๋ยวผมตรวจเหล็กให้ดูเห็นไหมครับเหล็กใหญ่ๆ ไม่มีเหล็กนะครับผม ไม่มีเหล็ก ลูกใสนิ่มนี่ครับลูกงาน ไม่มีเหล็กแล้วก็ตาตื้นอย่างนี้เลยครับสวยๆอย่างนี้เลยใสๆปิ๊งๆอย่างนี้เลย นะครับสวยมากเลยครับเนี่ยเพิ่งได้มานะครับ นะครับ สวยไหมครับ ลูกนี้นะลูกงานนะลูกนิ่มนะครับ ผมจะเล่นกับจานนะครับ ตัวนี้จะเล่นกับจานรีโมทเข็ม นะครับ เล่นกับจานรีโมทเข็มนะครับ ปึ๊บเขย่าเลยครับ นะครับคือมันจะดูดอยู่กับจุดเลยนะครับผมตัวนี้กดเอียวเห็นไหมครับ ปุ๊บ เขย่าแรงก็ไม่หลุดจุดนะครับ นะครับโยนไปเลยไม่หลุดไม่มีหลุดจุดครับผมอันนี้ กด5เห็นไหมครับกด5กด2กดเอี่ยวกด6ได้หมดครับผม อย่างนี้ก็กด2เห็นไหมครับ ถ้าเราอยากกด6ก็นี่ครับ กด6เห็นไหมครับไม่มีเสียงนะครับตัวนี้ กดเอียวเห็นไหมครับ ไม่มีเสียงครับตัวนี้เพราะว่ามันเป็นลูกนิ่ม เนี่ยนะครับเอามาเล่นกับจานรีโมทเข็มโดยเฉพาะเลยครับงานสวยนะครับ ไม่มีเสียงเต้นไปเลยแล้วก็เวลาเขย่าไม่หลุดจุดนะครับผมนะครับ เห็นไหมครับเขย่าแรงไหม เขย่าแรงไหมนี่ครับเขย่าแรงๆแบบนี้เลยกดปุ๊บเป็นเอี่ยวเห็นไหมครับ เขย่าปุ๊บเนี่ย นะครับกดปุ๊บ เห็นไหมครับ นี่คือลูกที่ไม่มีแม่เหล็กเนี่ยครับ นะครับ ลูกนิ่มใสไม่มีแม่เหล็กครับผม เหล็กตัวไม่ติดครับตัวนี้ เอาไปเล่นกดไม่มีเสียง สวยด้วยครับนี่ครับโอ้สวยมากๆเลยครับเนี่ยผมชอบมากเลย นี่นะลูกงานนะ ตัวนี้ลูกประกอบสวยมากเลยครับ จาน ตัวนี้เป็นจานรีโมทเข็ม จานรีโมทเข็มข้างหน้าไม่มีนะครับไม่มีนะครับนอกจากเราจะกดมันขึ้นมามันถึงจะมีขึ้นมา สวยๆอย่างนี้เลยครับ ดูตูดเห็นไหมครับ ตูดสวยไหมครับนะครับส่องไฟเหมือนกระจกเลยนะครับ ดูรอบๆเลยครับ นะครับ จานรีโมทเข็มก็สวยๆแบบนี้เลยครับ งาน ลูกใสนิ่มก็ สวยๆแบบนี้เลยใครสนใจก็ติดต่อมาที่เบอร์ได้ครับผม 0928900185 ครับผมช่างเมย์ไฮโลเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ไว้ให้ครับผม เดี๋ยวทิ้งเบอร์ไว้ให้ครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ